สวัสดีค่ะวันนี้พามาอัปเดตต้นมะนาวที่ว่าดกนะคะ ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะคะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วค่ะ เดี๋ยวมาดูเลยค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูตรงโคนนะคะ นี่ค่ะ จะให้ดูก่อนนะคะ อันนี้ก็คุมไว้ ก็ลดก็พยายามมาเนาะมาลดให้มันได้ อย่างน้อยก็สองวันลดครั้งหนึ่งก็ยังดีสองสามวันลดครั้งหนึ่งก็ดีค่ะ นี่ค่ะ ทุกกิ่งเลยค่ะ หลังจากวันนั้นถ่ายรูปให้ดูแล้ว ลูกมันก็เริ่มโตแล้วนะคะ เห็นไหมคะ ลูกนี้เริ่มโตแล้วค่ะ ที่ถ่ายให้ดูวันนั้นนะคะ ค่ะ ที่ว่ามันเหี่ยวๆมันก็เริ่มแล้วนะคะ พอดีมันได้น้ำฝนน้ำธรรมชาติด้วยแล้วก็ลดด้วยค่ะ มันก็เลยเอ่อใบมันก็เขียวขึ้นแล้วค่ะ นี่ค่ะ ให้ดูลูกนี้นะคะ ดินในนี้เขาเรียกว่าดินดินแดงดินลูกรังเนาะเขาเรียกว่าดินลูกรังค่ะ เห็นไหมคะ ที่ว่ามันแห้งๆมันก็เริ่มแล้วค่ะ เริ่มสดชื่นขึ้นแล้วค่ะ ใบมันร่วงก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่มันไม่ตายนะคะ เดี๋ยวมันก็จะมีใบอ่อนขึ้นมานะคะ ตรงนี้ บางกิ่งมันก็จะไม่ร่วงค่ะ เห็นไหมคะ ดอกค่ะ ที่ดอกที่เห็นดอกก็เริ่ม ดอกมันเริ่มร่วงก็เหลือแต่ลูกแล้วนะคะ จะให้ดูค่ะ นี่ค่ะ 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 กิ่งที่ว่าใบมันแห้งมากที่ตอนนั้นว่าเออ แห้งเหลือเกินนะคะ มันได้น้ำมันก็เริ่ม สดชื่นขึ้นแล้วนะคะ ก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรนะคะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรก็เหมือนที่พูดให้ฟังนะคะ ปุ๋ยคอกก็คุมฟางนะคะ เห็นไหมคะ ก็มีร่วงบ้างก็ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าติดอยู่นะคะ จะให้ดูข้างบน อันนี้ก็ ดอกก็เริ่ม ดอกก็ยังมีอยู่นะคะ ตรงกิ่งข้างบนจะให้ดูค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็ตอนไปแล้วสองกิ่งค่ะ เพราะว่าพันธุ์นี้ก็ถือว่าโอเคค่ะ ต้นไม้แล้วก็ ตรงคูสระเนาะ เหมือนพูดให้ฟังนะคะ นะคะแดดร้อนมากค่ะ ปีนี้แดดร้อนมาก แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ ติดลูกค่ะ ติดลูกเนาะสองสามวันลดครั้งหนึ่ง นะคะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็พามาติดตามแค่นี้นะคะ ให้ดูนะคะ หลังจากที่เราถ่ายให้ดูวันนั้นว่าเออใบมันเหี่ยวมากเห็นไหมคะ ไม่ได้ร่วงนะคะ นี่ ถือว่าไม่ร่วงค่ะนะคะ แล้วก็ ลูกดอกมันแล้วก็ยังเป็นลูกลูกนะคะ เห็นไหมคะ ติด เกือบ ทุกกิ่งเลยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ดูแค่นี้นะคะ เจอกันคลิปใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็พามาอัปเดตดูมะนาวนะคะ มะนาวไร้เมล็ดของเรานะคะ ค่ะ มันก็ที่เหี่ยวๆมันก็สดชื่นขึ้นนะคะ ได้น้ำฝนด้วยแล้วก็รดด้วยนะคะ เจอกันคลิปใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ